ดีครับ ไหนวันนี้จะโชว์อะไร วันนี้จะโชว์อะไร
ขึ้นโซฟาดังแล้ว
โอ้ยสุดยอดเลยแล้วมันเอาอะไรกันเธออยู่เนี่ยฮะ ฮะ ฮะ
ไม่มีเก่งขึ้น
เก่งไหม ไม่เก่ง ไม่เก่งเลย ฮะ
บายบายเลย
แฮมเพิร์ดปิ้นขอบเดิมก็คือตรงนี้ ขอบเดิมก็คือตรงนี้ แต่คราวนี้เนี่ย สูงกว่าเดิม เกโลก ลิงเรียกพี่แล้ว ไหนลองดิเจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยกเจี๊ยก
อย่างนี้เลยต้อง
ไปวิ่งมาวนมาปีนใหม่เหรอ ไหนทำให้มาดูสิ ไป ไป ไปวิ่งมา ลงไปวิ่งมาเร็วๆ ไป
ป่า
ไม่ใช่ให้ลงทางนี้ ไปนู้น ลงทางนู้น ลงทางนู้น ไป
เย็นเลย
สนุกเหรอ ฮะ ไม่เก่งนะ จะบอกว่า อันนี้ไม่เก่ง อันนี้ไม่ได้เรียกว่าเก่ง ไม่ได้ลงทางนี้